ดูกัน ก็มีพระอยู่6องค์ ซึ่งเป็นพระที่ สวยแล้วก็หา พบน้อยมาก ก็เป็นสมเด็จอกครุฑ องค์นี้เนื้อจะเกลี้ยงเกลาขาวขุ่นผ่องใสนี่ มองในสายตาเปล่าตัดสินใจได้เลยว่าพิมพ์อกครุฑ นี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่ อกครุฑองค์ใหญ่ซึ่งจะหา ได้ยากมากนี่ ก็ดูคราบ ลักน้ำใส นี่ ทางด้านหน้าก็มองเห็นได้ชัดเจน แล้วการดูพระนั้นแต่ละอย่างก็ คงจะไม่เหมือนกันทั้งหมดก็เอามาให้ดูกันก็จะส่องเข้าไปในองค์พระเลยว่าเนื้อพระ วันนี้เอามาให้ดูนั้นอกครุฑนั้นบางท่านนั้นก็สงสัยอย่างมากว่าการจะเล่นอกครุฑนั้น ดูอย่างไรถึงจะว่าอกครุฑอกครุฑก็หมายความว่าอกพระนั้นจะกว้างใหญ่นี่ แล้วก็ดูแขนนี่ แล้วก็ดูเส้นตรงนี้เห็นไหมเส้นก็เหมือนกับเขาไง นี่ดูเส้นตรงนี้แล้วก็ดูเกศแล้วก็ดูซุ้ม ซุ้มนั้นจะเล็กเรียวยาว แล้วก็มองไปนี้ จะสวยงาม ถ้าดูเนื้อหาของพระถ้าส่องเข้าไป เข้ากล้องอย่างนี้จะเห็นเนื้อหาอย่างชัดเจน เข้ากล้องให้ดูเลยชัดๆกัน เห็นไหมครับว่าอกครุฑนั้น ลักษณะ อกนั้นจะเหมือนครุฑ เนื้อหาของพระนั้นจะชัดเจนอย่างมากเลยเวลาส่องเข้าไปอย่างนี้ก็เห็นชัดมากนี่ รอยร้าวรอยอะไรเห็นชัดมากเลยก็ คราบลัก ใส นี่ที่ เกาะอยู่ในองค์พระ นั้นก็ได้เห็น อย่างชัดเจน นี่แหละเป็นพระที่พระแท้ ซึ่ง บางครั้งบางคราวทุกท่านก็แสวงหากันแต่ก็พบน้อยมาก นี่องค์นี้ก็ชัดมากองค์นี้ เนื้อหาของพระนั้นจะลึกมากนี่ ดูไว้เป็นตัวอย่าง เพื่อทุกท่านนั้นจะได้หาพระแต่ละอย่างได้ กัน นี่องค์นี้ ก็เอามาให้ดูองค์นี้เสร็จก็มาดูด้านหลังก่อนเพราะว่าเอาพระทั้งหมดนั้นมาให้ดูทั้ง6องค์เลยวันนี้6องค์เลย ซึ่งเป็นพระที่หายากมากนี่ดูเนื้อหาของพระด้านหลัง เห็นไหมครับด้านหลังนี่ วันนี้ก็ดูพระก่อน นี่องค์แรก องค์สอง องค์สองก็ เนื้อก็อันเดียวกันกับองค์แรกที่เอามาให้ดูก็ส่องให้ดูชัดๆกันนี่ การดูลักษณะของพระแต่ละอย่างนั้นเนื้อหาของพระนั้น ถ้าเป็นอย่างนี้ทุกท่านนั้น หาเลยหาเลย แล้วก็จะได้ของดีกันนี่ ก็ เป็นสมเด็จวัดระฆัง นี่ที่ความงามความสวย ก็ชัดเจนมากนี่ ตรงนี้ชัดมาก ดูเนื้อหาก็รู้แล้ว ก็จะเอาองค์ ที่สามให้ดูกันชัดๆอีกองค์หนึ่งนี่องค์นี้ก็มีอยู่3องค์ องค์ด้านบนก็ส่องให้ดูเนื้อหากันอีก เพื่อทุกท่านนั้นได้แสวงหากัน ส่งเข้าแล้วนี่เห็นไหม ชัดเลยองค์นี้ชัดมากนี่เนื้อหานี่เห็นมวลสารอะไรเห็นหมดเลยคราบเก่าคราบอะไรเห็นหมด
น้ำมันตัง
ทุกอย่างนี้เห็นชัดเจนมากเลยแล้วก็ ดูไป น้ำมันตั้งอิ้วน้ำมันอะไรก็เห็นหมดเลยพระองค์นี้แล้วก็ด้านหลังอ่ะพลิกให้ดูด้านหลังกันเลย เพราะว่ามีพระหลายองค์มาก ทั้งหมดก็มี6องค์อยากให้ดูพระ ที่ ทุกท่านแสวงหากันอยู่แล้วก็จะได้ของดีกัน นี่ดูพระองค์นี้เป็นตัวอย่างเลยนะครับ จะได้ของดีแล้วก็พระองค์นี้ก็ จะสวยเหมือนกัน แต่ เป็นฝากกรุบางขุนพรหม นี่ฝากกรุบางขุนพรหมนี่ลักษณะเป็นอย่างนี้ เขาเรียกว่า อกครุฑนี่ ดูซุ้มดูอะไรเรียบร้อยซุ้มนั้นจะงามเห็นไหมซุ้มจะ เหมือนเส้นได้เลยซุ้มชัดเจนเลยนี่เนื้อหาของพระ ทำไมผมเอาพระมาให้ดูหลายองค์นั้นคือหนึ่งเอามาให้ดูหลายองค์จะได้ แบบ คือจะได้แยก เนื้อหาของพระให้ดูกันเห็นไหมเนื้อหาแล้วก็เอามาให้ดูกันอย่างชัดๆเลยแล้วก็จะได้รู้ว่าพระแต่ละอย่างผมเอามาให้ดูนั้นคือข้อพิสูจน์ว่าพระนั้น ทันสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนี่ก็ฝากกรุบางขุนพรหมซึ่งชัดเจนมากองค์นี้อ้าวองค์ต่อไปก็มาดูองค์ ที่5กัน องค์ที่4ก็ให้ดูเสร็จแล้วนี่แหละครับ เป็นพระที่หายากมาก นี่ฝากกุเห็นคาบกุไหมชัดเลยแล้วก็ดูซุ้มหวาย ซุ้มหวายนั้นก็มองเห็นชัดเหมือนกันซุ้มหวายนี่มีคราบกุคราบอะไรลักน้ำเกลี้ยงอะไรเห็นหมดเลยนี่น้ำมันตั้งอิ้วอะไรก็เห็นความเก่านี้ก็ชัดเจนนี่ความเก่าดูความเก่าให้เป็นก่อนแล้วก็ ค่อยศึกษาพระไปเรื่อยๆก็ดูความเก่าแล้วก็ดูพิมพ์เนื้อหาของพระแล้วก็แยกออกมาถึงจะรู้นี่ขอบข้าง ลักษณะขอบข้างแล้วก็ด้านหลังก็เป็นบางขุนพรหมบางขุนพรหมนั้นบางท่านนั้นก็แยกแยะออกยากแต่วันนี้ได้ดูพระแล้วก็ ทุกอย่างนั้นก็เห็น ในสายตาของท่านนั้นชัดมากวันนี้อ้าวองค์นี้ดูจบแล้วต่อไป องค์สุดท้ายนี่องค์สุดท้าย องค์สุดท้ายนี้ก็นี่ เห็นไหมว่าปิดทอง มีปิดทองด้วยทองก็เก่าแล้วหลุดลอกออกหมดเลยทองนี่ ดูที่เกศไว้จำที่เกศไว้ นี่ ความเก่าของพระนี่เห็นไหมทองสมัยแต่ก่อนนั้นก็ต้องออกสีอย่างนี้ทองนี่เนื้อหาของพระนี้ ดู จะเห็นชัดเจนเลยแล้วก็ ความเก่าความอะไรก็ เหมือนว่าจะกระเทาะออกมาเลยเห็นไหมครับความเก่าของพระองค์นี้ ชัดเลยเนื้อทองนี้ยิ่งชัดเลยแล้วก็มาดูด้านหลังกันด้านหลังนี้ ความเก่าก็ได้เห็นเหมือนกันความเก่านี้นี่ ถ้าจะดูพระแต่ละองค์ก็ต้องแยกแยะให้ออกนี่เห็นไหมความเก่า บางขุนพรหมนี่ ฝักกุบางขุนพรหม ซึ่งทุกท่านนั้นคงจะแสวงหากัน วันนี้ก็ได้เจอพระแล้ววันนี้ก็ดูแล้วก็จะมีความรู้อีกครั้งหนึ่งในการดูพระ สมเด็จบางขุนพรหมองค์นี้ จะชัดจะสวยจะเด่นจะงามก็จะยกเอามาเปรียบเทียบดูกับ วัดระฆังกับบางขุนพรหมนี่ก็เป็นบางขุนพรหม แล้วก็วัดระฆังจะเอาเปรียบเทียบให้ดู3องค์เลย บางขุนพรหมนี้ให้ดู2องค์ วัดระฆังจะให้ดูองค์หนึ่งมาเปรียบเทียบเนื้อหากันนะว่าพระแต่ละองค์ท่านเห็นอกเป็นอย่างไรอกหนึ่งเป็นทรงอย่างไรอีกอันหนึ่งหูจะเป็นอย่างไรก็ดูตัดสินใจตัวเองดูได้เลยช่วงนี้เอามาให้ดูแล้วก็ทุกอย่างนั้นท่านก็ได้เห็นแล้ว ชัดๆทุกอย่างนั้นท่านดูนะครับว่าฐานพระนั้นเห็นไหมครับ ฐานพระแต่ละองค์นั้น จะอ้วนใหญ่นี่ฐานตรงนี้ อกพระตรงองค์นี้องค์นี้นั้นไม่มีเส้นสังฆากตินี่แล้วก็มาดูองค์นี้ก็แตกต่างเหมือนกันนี่ เห็นไหมว่าอกนั้นจะเหมือนทรงกระบอกนั่นแตกต่างพระแต่ละองค์นั้นแตกต่างต้องแยกแยะให้ออกนะครับ